นี่ก็ แอมหลอดตัวนี้นะเปิดไฟสักหน่อยหนึ่ง โอ้ย สะท้อนนะเดี๋ยว รื้อก่อนค่อยตรวจซ่อมกันนะ อาการก็แจ้งมาใช้ไม่ได้แหละ รื้อก่อน มันน็อตอยู่ข้างๆถอดก่อนนะ รื้อก่อน อาการนะตอนนี้เปิดมาหลอดก็ติดอะไรก็ติดหมดนะ นะ อาการคือ เสียงตามที่ได้ยินที่ไม่ใช่ผ่านโทรศัพท์เหมือนว่าติดดับติดดับติดดับอยู่นะแต่ถ้าเป็นเคย เคยทำเครื่องวงดนตรีพวกแนวสดก็เหมือนคอมเพรสเซอร์กดไว้นะ การนี้ก็ปัญหา มาจากภาคไฟนะคือไฟไม่พอนะไฟเข้าปกติแต่ด้านออกไม่พอเพราะว่า แอมป์หลอดเนี่ยถูกจัด วงจรอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากด้วยกระแสเขาจะเยอะเกินไป นะตรงนี้โดยภาคไฟไม่พอทำงานนะ ก็เดี๋ยวต้องมาแก้ที่ภาคไฟ ในส่วนของที่เป็น ดิวตี้หรือว่าความถี่ออกไปหรือว่าแรงไฟจุดตรงจุดใดไปไปเริ่มกระบวนการตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูว่ามันผิดพลาดอะไรมายังไงนะอันนี้นะประมาณนี้ นะมาถึงด้านในนะ ชุดเดิมแรกที่เป็นปัญหาเสียงวูบเสียงวับก็เป็นปัญหามาจากไฟ เลี้ยงหลอดนะ หลอดนี้ใช้ไฟเลี้ยงหกโวลต์นะหกกว่าโวลต์ หกจุดสาม โวลต์ทรานซิสเตอร์อยู่เนี่ย ตัวเนี้ยนะที่รับไฟสิบสองจากแบตแล้วก็เอา bias จากแผงนี้ นะแล้วก็กระจายเน็ตก็ไหลมาเลี้ยงที่นี่นะหกโวลต์เท่านั้น มันไม่พอนะ เวลาตกมาอยู่ห้าโวลต์กว่าเนี่ยมันก็ เสียงก็อย่างที่เห็นนะเหมือนจะบี้เหมือนวูบวับวูบวับวูบวับนะเสียงขึ้นเสียงลงตอนนี้ ก็แก้ไขโดยการ จัด ไฟเลี้ยงจุดไส้หลอดใหม่นะส่วน แอล อี ดี ที่มันติดให้โชว์แจ่มๆเนี่ยผมเอาออกไปแล้ว นะ ตัดออกตรงนี้ให้เหลือแต่จุดไส้หลอดอย่างเดียวนะ เครื่องจะติดแต่ไส้หลอดนะ ก็จะเริ่มติด
ฟังลำกะมา ยามโต ใจให้บอกพี่เอียงคนอยู่ใน
เนี่ยมันจะติดแต่ไส้หลอดอย่างเดียวนะ
แฟนเพลงพาเพลินเศร้าชุดใหญ่มาสดใสตัวเองพันมานอน
แล้วเสียงก็หายไปแล้วนะเสียงที่วูบูวับนะตอนนี้ผมก็พันไฟออกมานะ สามรอบสี่รอบนะ ถ้าใช้ Rectify เลี้ยงไฟมันก็กระแสก็ไม่พอพอหลอดมันก็กินไปเยอะนะปัญหายุ่งยากไปใช้ทรานซิสเตอร์ พวกเลี้ยงไฟพวกนั้นก็ยุ่งยากนะพื้นที่ไม่มีวาง ดังนั้นผมก็เลยทำการเอา สองหลอดมานุกลมกันนะให้เป็นสิบสองโวลต์เพื่อพันไฟมาเลี้ยงนะ ก็จะง่ายกว่านะทำเป็นขนาดสองชุดไปนะ ก็แล้วก็ออนไฟไว้นะ นะ ให้ไฟมันเหมือนกับอยู่ในรถจริงๆอะนะ พอไฟแบตก็จะมา สิบสาม สิบสี่โวลต์เนี่ยหกสิบแอมป์นะตัวนี้ก็อยู่สามสิบสี่โวลต์ ไฟเลี้ยงหลอดก็อยู่นะสิบสองโวลต์นะ
แค่มองภาพไปน้องบาดใจ ยี่ห้ออีหยังเด็กน้องลาบอกให้เถิดนาที่สิหาให้
ในขณะที่
แล้วไอ้ก็วันทันนา
เปิดเสียงก็
โตจังที่มา
ไม่ตกมานะ ไฟไม่ตกมาเพราะว่าสวิตชิ่งความถี่แล้วก็ ความถี่สูงอยู่ก็ชาร์จ ประจุเก็บในซีได้ทันนะ จ่ายซีอย่างเดียวถ้าเรา พันลวดมาเยอะนะมันก็ จะทำให้ หลอด ขาดได้ง่ายนะอยู่กับใช้งานสั้นก็อาจพอดีของเขานะก็เป๊ะๆเลยสิบสองโวลต์ เดิมมันหกจุดกว่าโวลต์ด้วยนะนี่ก็หกโวลต์สบายๆนะ ก็เป็นแนวทางมาวัดบ้านๆนะตัวนี้ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้น ไส้หลอดตัวนี้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปบ้างนะ